นี่ฮะทุกท่าน เป็นวัดที่เรามาบ่อยนะฮะที่นี่นะฮะ วัดบ้านแตนนะฮะสปป.ลาว ข้างหลังวัดนี่ ทุกท่านดู ภูเขานะครับเป็นภูเขา ฝั่งนู้นจะเป็นป่าช้า นะครับฝั่งนู้นเป็นป่าช้าผมเคยเข้าไปแล้วนะครับที่เป็นที่เผาศพนะของชาวบ้านที่นี่นะเรือนเลาะข้างกำแพงนะเนาะ นะครับเคยมาทำบุญ เผาศพให้กับพี่กิตนะฮะ แกก็ ที่ไม่ได้ทำบุญให้ภรรยา แล้วก็เคยมาเผาศพทำบุญอะไรตรงนู้นนี่ข้างหลังเป็นป่าช้าแล้วก็เป็นภูเขาที่เห็นเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ เดินไปประมาณ 2-3 กิโลนะครับไม่ได้ใกล้นะภูเขาที่เห็นอยู่เนี่ย นะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะฮะทุกท่าน เบิ่งดีละค่ะพี่น้อง นี่ ดูรั้วนะครับต้นไม้เขาจะปลูกกันแบบนี้ ป้องกัน แบ้นะฮะเพราะว่าที่นี่แบ้เยอะเนาะทุกท่านแบ้เยอะ ก็จะทำแบบอย่างดีเลยนะครับทำรั้วไปอย่างดี นี่ครับ นี่คือวัดบ้านแตนนะฮะ ส่วนฝั่งนู้น มีต้นไม้ ต้นมะม่วงใหญ่ยักษ์ต้นใหญ่มากทุกท่าน เดี๋ยวผมพาไปดู ต้นมะม่วงนะฮะ ภายในวัด ดูนี่มะม่วงนี่ก็ทำซุ้มสวยดีนะครับนี่ ดูทรงสวยดี นู่นมะม่วงยักษ์ ต้นมะม่วงใหญ่เขาบอกว่าน่าจะอายุ หลายสิบปีแล้วนะ ผมให้ดูความใหญ่ ของต้นมะม่วงเนาะ ดูข้างๆก็จะเป็น บ้านเรือนคนนะครับบ้าน นี่ก็เป็น หมู่บ้านที่แบบ สวยงามอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ สวยงาม นี่ทุกท่านออกดอกแล้วด้วย ออกดอกแล้วด้วยต้นมะม่วงนี่ ผมให้ดูความใหญ่ ดูวงล้อจักรยานนี่มีตัวเปรียบเทียบเลย นี่วงล้อจักรยาน ดูวงล้อจักรยานเด้อ กับต้นมะม่วง ดูครับ ต้นใหญ่ไหม นี่คือต้นมะม่วงนะฮะ นู่นพุ่มสวยสวยงามเลย เป็นดอกแล้วด้วย อันนี้ต้นมะม่วง อันนั้นจะเป็น ต้นอะไรล่ะ ต้นกระบกบ่หรือว่าต้นลูกบก ฝั่งตรงนี้จะเป็นต้นลูกบกมั้งนะฮะ นี่ มันเป็นศาลาวัดนะที่ บ้านแตน วิวดีนะฮะบรรยากาศดีเนาะนะครับ อันนี้เรามาถึงตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วนะครับ ถ้าเช้าๆเนี่ยแบบอากาศเย็น สบายเลยนะฮะ เย็นสบายเลย นอน โอเคฮะ เดี๋ยวพาเดินชมบริเวณวัดแค่นี้แหละ สะอาดสะอ้านดีเนาะวัดกว้างใหญ่ดีนะครับ กว้างใหญ่สะอาดสะอ้านดี กุ๊ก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  ที่ลาวก็มีไก่นะครับ นี่มีไก่ด้วย โอเคฮะ
มาถวาย มาเร็วๆเป็นกล่องเลย
ไปไหนมามาอันพาเข้ามาพาเข้ามา พาเข้าเออกันแน่มาเนาะโดยสบาย
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
โอ้ยงานสร้างว่านะขน้อยหัวใจตุ้มตุ้มต่อมอยู่นี่นะว้า โดยโดยขน้อยโดยโดย สารมันรู้สั่นนะอัญญา อาจารย์แบบเอาเข้านะสันมา โมสันกะอะไรกะแม่ โดย โดยโดยขน้อยมันเป็นยังนะ แกเอ้ยแกแกไปไปไปอัญญาไปเจ็บปวดตัว ไปเจ็บผู้อ่อนตัว
ไปกับมีไหนไหม ไป
ไปน้ำกัน ไป
ขน้อยมาหานไปแล้วอัญญา
เป็นยัง
ตวง
ตู้ดู
ไม่เคยเปิด
ตู้ดูเปิด
โดย
มีรถมาฮับอยู่ได้เนาะ
อ่ะ โดยขน้อยเออขันญาว่าสันกะขน้อยสิเปิดนอน ปันสมอง
เอาเจ้า อีนิ่ง
ขน้อยบ่เคยเปิดอีพิษนะ
ทิพเนาะ
โดยขน้อยเฮ็ดเวียกอยู่โรงใต้พุ่นญาเอ้ย
โอ้ทิพเนาะ
โดย
ครับครับ
โอ้ปีนี้เพิ่นก็ได้หลายอย่างนะญาเอ้ยปีกายปีนี้ได้เพิ่นก็ได้รถคันหนึง
ขอบใจแก้วเด้อ
โดยโดย
โดย
เอาเด้อ ไปอีกเด้อ ไปอีกเด้อนั่นน่ะ
นั่งลงลุกกูดูได้ไหม นั่งลงเตี้ย
เอาเจ้ารถกี่แล้วไปเพื่อกาเพิ่นสั่นเพื่อกายาเออปันโร ใจสุธาเจอเนาะ
ครับโดย
เออ
สาธุ สาธุ
โดย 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 โดย
โดย โดย โดย ขอบใจ ขอบใจเด้อ บาย โดย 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 อ่ะ ทุกท่าน ตอนนี้ก็ญาติโยมมาถวายของกินนะครับ นะ กำลังว่าจะไปธุระทีนี้ <laughs> ญาติโยมมาถวายท่านก็รับของถวายก่อน แล้วก็ไปงานต่อนะฮะทุกท่าน ภารกิจยังไม่จบนะครับ ภารกิจนี่ โอเค โอเค